ราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย แผ่นดินนี้เป็นของราษฎรทุกท่านหาใช่ของใครคนใดคนเดียวไม่ แล้วถ้าใครได้ยินเสียงใกล้ลำโพงมากไปก็อาจจะหาเอียร์ปลั๊กเอียร์มักมาอุดหูได้เลยนะคะเพราะหลังจากนี้เดือดแน่นอนนะคะบอกไว้ก่อน โอเค วันนี้ฮะหนูมากับเพื่อนหนูอีกคนหนึ่งซึ่งเพิ่งออกจากเรือนจำนะคะเขาชื่อ ต๊ะคทาธรนะคะฝากปรบมือให้เขาอีกครั้งนะคะ วันนี้ฮะหนูว่าจะพูดอยู่ไม่กี่เรื่องนะคะแล้วก็ห่างหายไม่ไปนานเนาะก็รู้สึกคิดถึงทุกคนมากๆเรา เคยคิดฮะว่าหลังจากมีการเลือกตั้ง เราได้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามที่เขายินยอมรับฟังเสียงของประชาชนแล้วเข้าสู่สภา พรรคเหล่านี้หากได้รับการรับเลือกจากประชาชนอย่างถูกต้องด้วยระบอบประชาธิปไตยแล้วนั้น อย่างน้อยมันทำให้เราวางใจได้เปาะหนึ่งฮะว่าเขาจะไม่หักหลังประชาชนแล้วก็จะอยู่สู้กับเราใช่ไม่ใช่ บัดนี้ฮะ มีสวสองร้อยห้าสิบคนในสภาที่ไม่ได้รับการรับเลือกจากประชาชนอย่างเราเราว่าหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีหยามการเลือกตั้งที่ผ่านมาของเราสวเหล่านี้ยิ่งทนนตนในอำนาจที่ได้มายิ่งทนนตนในอำนาจที่ได้มาจากระบอบเผด็จการแล้วคิดว่าตัวเองมีอำนาจมีสิทธิ์มีปากมีเสียงมากกว่าประชาชนตรงนี้สวเหล่านี้ คุณไม่ใช่สวผู้ทรงเกียรติฮะนอกเสียจากไม่ใช่สวผู้ทรงเกียรติแล้วคุณยังเป็นสวที่น่าเกลียดที่สุดในประเทศไทย คุณยิ่งทนนตนคิดว่าตนได้อำนาจนี้มาอย่างชอบธรรมคุณยิ่งทนนตนใช้อำนาจนี้กดขี่ข่มเหงประชาชนคุณยิ่งทนนตนใช้อำนาจนี้ล้มระบอบการเลือกตั้งที่ได้มาจากเสียงพี่น้องประชาชนคุณไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้มีพี่น้องประชาชนอีกมากยอมนั่งรถกลับบ้านแปดร้อยกว่าโลยอมนั่งรถกลับบ้านไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยโลหลายชั่วโมง เป็นสิบสิบชั่วโมงเพื่อกลับไปเลือกตั้งด้วยความหวัง ความศรัทธาความเชื่อมั่นที่จะได้ระบอบประชาธิปไตยกลับคืนมาสู่สังคมไทย กับทุกสวสองร้อยห้าสิบคนที่สืบทอดอำนาจมาจากคสช.
และเผด็จการมาคว่ำบาตรเสียได้กระไร ขออนุญาตนะคะถอดแมสดีกว่าหายใจไม่ออกแล้วนะ นี่คือสิ่งที่เรารับไม่ได้และจะไม่มีวันรับได้เลย นี่คือสิ่งที่หนูรับไม่ได้แล้วจะไม่มีวันรับได้เลย แต่เราก็ต้องบอกแบบนี้ว่า ถึงเราจะเจอเช่นนี้มันไม่ได้ทำให้เราหมดกำลังใจเลยกับการต่อสู้ใช่ไม่ใช่ มันไม่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือท้อเลยใช่ไม่ใช่ เพราะถ้าเราเหนื่อยเราท้อจริงเราจะรอมาอยู่ตรงนี้หรือไม่ นั่นคือความเป็นจริง แล้วจำไว้เลยนะคะ ต่อให้ท่านบอกว่าท่านชนะแล้วนั่นคือการอุปโลกด้วยใจตนเองต่อให้ท่านหลอกหัวตัวเองว่าท่านชนะแล้วนั่นก็คือการโกหกและหลอกปิ้นป้อนตัวเองขอให้รู้ไว้ว่าแม้ตรงนี้จะมีหนูยืนอยู่คนเดียวท่านก็ไม่ชนะถ้าเรายังสู้อยู่ การต่อสู้ที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่ต่อสู้ในปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกมันไม่ใช่แค่นั้นย้อนกลับไปสองสี่เจ็ดห้าย้อนกลับไปหนึ่งหกหนึ่งเก้าย้อนกลับไปไกลซะเหลือเกิน เราต่อสู้กันมาตลอดและประชาชนอย่างเราไม่เคยหมดหวังเลยมีแต่จะเพิ่มพูนความหวังมีแต่จะเพิ่มพูนความศรัทธา จนเรามาประกอบกันอยู่ตรงนี้ ในอดีตฮะทุกคนจะรู้ว่าใครอยากเป็นสสเข้าไปทำงานในสภาใครอยากมีอำนาจบาตรใหญ่แจกเงินให้ประชาชนเดี๋ยวก็ได้เสียง แจกเงินให้ประชาชนเดี๋ยวก็ได้อำนาจมาเอาเงินให้ประชาชนเดี๋ยวก็ได้อำนาจมา ขอให้รู้ไว้ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาของเราไม่สูญเปล่าเพราะอะไรฮะการเลือกตั้งล่าสุดต่อให้มึงแจกเงินประชาชนมากเท่าไหร่ประชาชนเขาก็ไม่เลือกมึง มีคนอีกมากคะที่รับเงินหมากาพรรคประชาธิปไตย รับเงินหมากาพรรคที่ตัวเองชอบ มีคนอีกมากคะ หากการต่อสู้ที่ผ่านมาของเราไม่ส่งผลเลยจะเกิดปรากฏการณ์นี้หรือไม่ ก็คงไม่เกิดปรากฏการณ์นี้ จึงอยากให้ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ฮะ หลายๆคนไม่ว่าจะทางบ้านก็ตาม ทางบ้านอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นเสียงที่ดูไม่มีคุณภาพเลยฉันรู้สึกน้อยเนื้อจังเลยฉันไม่ได้สู้เท่าเขาเลยไม่อะ ท่านอย่าดูถูกตัวเองแบบนี้ไม่นะคะทุกคน มีความเสี่ยงที่ต้องแลก แค่ท่านสนใจการเมืองแค่ท่านไลค์ ท่านแชร์ท่านดูแลและต่อสู้ไปด้วยกันทั้งออนไลน์ เฟซบุ๊ก ลงถนนหรือชีวิตจริงนั่นก็คือการต่อสู้รูปแบบหนึ่งแล้ว การต่อสู้ของเราหนูย้ำช้าๆชัดๆทุกครั้ง ว่าเราไม่สามารถขาดใครคนใดคนหนึ่งไปได้เลย ถ้าเราออกต่อสู้แค่ตรงถนนแต่ไม่มีคนช่วยกระจายข่าวช่วยแชร์เราจะมาถึงจุดนี้ไหมฮะ ถ้าเราเอาแต่ช่วยแชร์แต่ไม่มีใครมาลงถนนตรงนี้เลยเราจะมาถึงจุดนี้ไหมฮะ ก็ไม่แต่ถ้าเรามีสองสิ่งนี้รวมกันนั่นแหละฮะทำให้เรามาถึงจุดนี้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ ก่อนที่ จะส่งไมค์ไปให้ต๊ะคทาธรนะฮะเดี๋ยวค่อยให้ต๊ะเขาส่งกลับมานะฮะ เดี๋ยวจะลืมซะก่อน ในวันที่เพื่อนทุกคน ออกมาต่อสู้ เราบอกเลยว่ามัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความหวังแค่ลิบหลี่ฮะ มันไม่ใช่การยอมเอาตัวเองมาเปลืองตัวเปล่าเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะเน้นย้ำชัดๆทุกครั้ง เราไม่เคยต่อสู้โดยศูนย์เปล่าเลย จำทุกหยาดหยดของตัวเองไว้หยาดเหงื่อของตัวเองไว้จำทุกกระสุนปืนที่ยิงสู่ผนังเนื้อเธอไว้จำทุกเลือดทุกหยดที่ลงบนแผ่นดินนี้ไว้ให้ทุกท่านจำไว้ให้ดีแล้ววันหนึ่งเราจะไปทวงคืนด้วยกัน หนูไม่เคยลืมเลย หนูยังพูดตรงนี้อยู่หนูไม่เคยลืมเลย แล้วหนูจะทำให้การต่อสู้ตรงนั้นต้องเสียเปล่าไม่ได้ น้องวาริศสมน้อย ที่ออกมาต่อสู้แล้วท้ายที่สุดแล้วต้องเสียสละชีวิตลงจากการต่อสู้ นี่ก็ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกัน ลุงนวมทองเอ่ย นักศึกษาธรรมศาสตร์นักศึกษารามคำแหงเอ่ย ผู้ทุกคนที่เคยตายยอมสละชีวิตหรือแม้แต่คนที่ยอมบาดเจ็บ ยอมเข้าเรือนจำยอมเสียกระทั่งครอบครัว เพื่อนพี่น้องเขาเหล่านี้คือคนที่ยอมเสียสละซึ่งให้ได้มาเพื่อประชาธิปไตย แล้วสิ่งเหล่านี้ที่สูญเสียไปมันได้รับคืน มันไม่เคยสูญเสียเปล่าเลย นี่คือสิ่งที่เรายังย้ำช้าๆชัดๆกันอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้ฮะหนูจะขอส่งไมค์ ไปให้ต๊ะคทาธร ต๊ะคทาธรคือหนึ่งในนักโทษคดีการเมืองแล้วก็เพิ่งออกจากเรือนจำเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เขาเข้าไปอยู่ในเรือนจำหนึ่งปีกว่า สี่ร้อย กว่าวันใช่ไหมฮะ สามร้อย สี่ร้อย กว่าวัน สี่ร้อย กว่าวัน เราเคยสงสัยฮะว่าคนที่อยู่ในเรือนจำนานขนาดนั้นเขาเขาต้องรู้สึกยังไง เราเคยสงสัยอาสมยศที่อยู่ในนั้นเป็นนานเจ็ดปีแล้วออกมาด้วยจิตใจที่เขาประกอบร่างหัวใจตัวเองขึ้นมาได้อย่างไงอะ จิตใจที่มันถูกบดขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกผู้คุมกอกหัวว่าประชาชนลืมแล้วเว้ยการต่อสู้มันปาหีเว้ย คนเหล่านี้ที่จิตใจโดนย่ำยีในเรือนจำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขารู้สึกอย่างไรแล้วเขาประกอบร่างมันขึ้นมายังไงเดี๋ยวเราฟังจากต๊ะ คทาธรปรบมือให้ต๊ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม วันนี้ สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ย มันเป็นคำสัญญา ก่อนวันที่ผมจะปล่อยตัวกับเพื่อนๆว่า ผมอ่ะ วันนี้ผมไม่ได้มาปราศัยนะ สิ่งที่ผมจะพูดอ่ะ ผมอ่ะอยากจะมาขอกำลังใจจากทุกคนตรงนี้ และผมจะส่งต่อไปให้เพื่อนๆข้างใน เพราะว่ากำลังใจจากคนข้างนอกนั้น มันมีค่าสำหรับพวกเรามาก ผมจะบอกว่ามันมีค่ายังไง อยู่ในนั้น พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้รับฟังข่าวสารอะไรเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆข้างนอกเขาต่อสู้กันยังไงเขาเป็นอะไรเขาโดนคดีอะไรกันเพิ่มหรือไม่ จนกระทั่ง มีจดหมายเข้ามา เป็นจดหมายที่ ให้กำลังใจพวกเรา เป็นจดหมายจากใครไม่รู้ แต่พวกผมได้อ่านกันน่ะ ผมรู้สึกว่าทำไมพวกเขารักเราจังเลยวะ ทำไมพวกเขาเป็นห่วงเราจังเลยคุณเป็นใครแม้แต่ชื่อพวกผมเรายังไม่รู้จัก สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ผมอ่ะ ออกมาจากเรือนจำแล้วออกมาต่อสู้ต่อกับเพื่อนๆ ตราบใดที่ เพื่อนของผมยังเดินทางต่อสู้และยังมีคนที่ ถูกดำเนินคดีอยู่ กูจะไม่ยอมก้มหัวให้มึงหรอกเว้ย แล้ววันนี้ฮะ ผมมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะ ขอร้องให้ทุกคนทำให้ผมมากเลยเพราะผมคิดว่าถ้าเพื่อนในเรือนจำได้เห็นน่ะ เขาคงจะดีใจมากๆเลยมากๆเลยที่ ผมได้ทำตามสัญญาที่ให้เขาไว้ ผมขอแสงแฟลชจากโทรศัพท์ทุกคนได้ไหมครับ ผมขอแสงไฟแห่งอิสรภาพเพื่อที่ผมจะได้ส่งไปให้เพื่อนข้างในได้ไหมครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก ผมคิดว่าถ้าเขาได้เห็นเขาก็คงรู้สึกแบบผม ผมอยากร้องเพลงเลยอะ ถ่ายยัง ไม่ถ่ายถ่ายถ่ายรูป
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะส่งผมจะผมจะถ่ายรูปโดมิเมลไปให้เขาดูครับ เพราะตอนนี้ทางเรือนจำเขามีโดมิเมลสามารถเห็นรูปได้เลย ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งคนเราจะเท่ากัน ให้ฟ้าได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ไม่ยอมแพ้ ถ้าเธอยังไหว จับมือฉันไว้และพร้อมเดินไปกับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหมทางที่ยังต้องผ่านคงอีกไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม
เพลงที่ต๊ะแต่งเองนะครับน้องแนนบอกมานะฮะ
อย่าเพิ่งถอดใจได้หรือเปล่า ขอบคุณที่มาช่วยส่งกำลังใจให้เพื่อนข้างในนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้นี่ต๊ะก็ร้องเพลงเพราะนะท่านผู้ชมครับ แหมไม่ธรรมดานะต๊ะคทาธรนะ
ผมเชื่อว่าถ้าเขาได้เห็น เขาคงมีกำลังใจ ที่จะออกมาต่อสู้เหมือนกับผมนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามารอวันที่เขาออกมาด้วยกันนะฮะ
ถ้าเขาห้อยตัว
ขอบคุณครับ
และนี่คือเสียงจากต๊ะ
มานี่ไม่ได้นะ
คทาธรปรบมือให้ต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าเขาห้อยตัวมาแล้วกล้องถ่ายจะแดงนะบอก
โอเคฮะก่อนที่เรา จะจบไปเวทีนี้ขออีกหนึ่งบทกวีนะคะประมาณสองนาทีนะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเขามีโรยตัวมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ถ่าย ช่วงที่เขาโรยตัวมานะครับ
หมดจิตหมดใจจะใฝ่ฝัน
เพราะว่า
การสร้างสรรค์ย่อมสิ้นทำผิดหวัง
YouTube มันค่อนข้างที่จะ
กลัวน้ำตาไหลหลั่งดังน้ำนอง
เซนซิทีฟนะฮะ
ก็จะต้องเห็นแก่ตัวชั่วนิรันดร์ ไม่อาจไปถึงได้โดยไม่กล้าวกอดดวงดาวไม่ได้หากไร้ฝัน จิตเก่งเพราะใจกล้าประจัน การสร้างสรรค์เรียกร้องต้องอดทน การจะเป็นคนดีชีวิตหนึ่ง ก็ต้องซึ้งแสบผ้าอยู่หลายหน บททดสอบย่อมสร้างวีรชน และทำร้ายหลายคนเสมอมา เธอจึงรู้สึกว่าถ้าใฝ่ฝัน ชั่วชีวันจำเจแสนเววาหมดเสียแล้วรอยยิ้มลิ้มน้ำตา คล้ายกับว่าใช้ชีวิตผิดผู้คน มันก็น่าเห็นใจอยู่ไม่น้อย ที่ต้องคอยจุดไฟในคืนมน คอยออกปากฝากรักประชาชน จนตัวตนตกต่ำอยู่ล่ำไป ขณะเพื่อนหลายคนเขาบ่น เธอกลับต้องเชื่อมั่นถึงวันใหม่ เพื่อนเลิกเป็นเพื่อนเฉือนหัวใจ ต้องแน่นหนักรักใคร่ประชาชน เหลียวเมื่อทุกหัวใจใครจะเห็น กลายเป็นศพเน่าเหม็นใครจะหม่น ก็คงมีคนไทยไม่กี่คน มาท่องบ่นความดีวีรกรรม ความรู้สึกท้อแท้ก่อเกิดได้ และมิใช่ความผิดความคิดต่ำทุกคนเมื่อหนาวเหน็บก็เจ็บจำทุกคนเมื่อเจ็บช้ำชักท้อใจ แต่คนที่ผิดหวังแล้วยังสู้ ก็คือผู้ที่โลกพร้อมใจยอมให้ ไม่ใช่คนแปลกประหลาดประการใด และมิใช่มีแต่กุ้มสุมกมล จริงอยู่บางครั้งยังเววา จริงอยู่หลั่งน้ำตามาหลายหน แต่ไม่จริงที่ว่าประชาชน จะมีเพียงคนสองคนบนดวงดาว ต่อให้ต้องสู้อีกกี่ปี อีกกี่สิบปี ถ้าเรายังไม่ตายเราก็จะสู้จนกว่าจะได้ประชาธิปไตยและเพื่อนที่อยู่ในเรือนจำได้รับการปล่อยตัวออกมา สวสองร้อยสิบคนมึงจะไม่มีอำนาจมากกว่าพวกกู
ตอนนี้อยู่ที่ราชประสงค์นะฮะทุกท่าน ตอนต่อไปเขาจะทำกิจกรรมเอ่อ
ขอเสียงปรบมือ
กาย